ครับแล้วก็เป็นสนามบินที่ใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โอกาสที่จะมีอากาศยานอุบัติเหตุนั้นมีความเป็นไปได้สูงครับ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมของเรานั้นเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็เป็นการประสานความร่วมมือ เป็นการฝึกซ้อมการบรรเทาสาธารณภัยในสถานการณ์ถ้าหากมีอากาศยานขนาดใหญ่อุบัติเหตุในพื้นที่ครับ วันนี้ ท่านจะเห็นแล้วว่าทั้งตัวของกองบิน3นะครับ เทศบาล แล้วก็หน่วยกู้ภัยโรงพยาบาลวัฒนครในพื้นที่เราได้ประสานความร่วมมือกันนะครับ ในการคลี่คลายสถานการณ์เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ครับ สามารถที่จะยืนยันความมั่นใจได้ว่ากองทัพอากาศเราพร้อมที่จะดูแลและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นจากอากาศยานอุบัติเหตุ รวมทั้งเราสามารถขยายผลในความร่วมมือนี้ในการแก้ไขปัญหา อุบัติภัย หรือว่าการบรรเทาสาธารณภัยขนาดใหญ่ของจังหวัดสระแก้วได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
งานนี้เราเป็นงานสมมุติเหตุการณ์ประมาณไหนครับท่านผบครับ
เราสมมุติเหตุการณ์ว่ามีอากาศยานขนาดใหญ่ของกองทัพอากาศตกบริเวณสนามบิน ในเขตพื้นที่สนามบินกองบิน3นะครับในอำเภอวัฒนานคร มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ เราจึงต้องอาศัยความร่วมมือ ในทุกภาคส่วนครับเพื่อระดมสรรพกำลังมาในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยครับ รวมถึงในพื้นที่ของ ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ด้วยครับ หากมีเหตุการณ์หรือมีไฟไหม้หรือมีผู้บาดเจ็บต่างๆนั้น เราจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ
ผลการทำงานวันนี้เป็นไงครับพอใจไหมครับวันนี้
ผลการทำงานวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนครับ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ และเป็นไปที่น่าพอใจครับ และก็เป็นการซ้อมความร่วมมือต่างๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์จริง หรือว่าต้องใช้ความร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ย มีประสิทธิภาพเป็นอย่างสูงครับ วันนี้ได้มีการติดต่อประสานกัน ก่อนหน้านี้เราก็มีการวางแผนและการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีครับทำให้การฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามแผนครับ